เหลี่ยมนะดูออก
วันที่
อะไรพี่
12กับเทียแล้ววันที่15นะกับไดเอ็กแล้วก็16 เดี๋ยวอัลฟา
13 เทีย13เทีย 13ตีกับเทีย
อืม
อะไรพี่เกตพี่
เดี๋ยวอัลฟาที่คุยกันไว้อะเขาว่าสัญญาว่าถ้าขึ้นเทียโกเดี๋ยวจะซัดกันเลย50ใบ
ไม่อันนี้คือมึงคุยตีถามแก๊งเลยนะ
ก็คุยเนิบๆไปก่อนไง
อ่ะอันนี้คือมึงหิว story แล้วมึงรู้ไหมเนี่ยเงินในแก๊งมีเท่าไหร่เนี่ยไอ้ราม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันวางระบบไปแล้วคือ
มึงตี 13 15 18ที่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่พี่วางก่อนพี่ฟังก่อนคือได
อ่ะ
เออ
เอ็กอะไดเอ็กเราให้เวลาเขาพรุ่งนี้สองทุ่ม
เออ เออ
ว่าเขาจะ
เออ
เออ
เทียโกวันไหน
เออ
อืม
ถ้าขึ้นเทียโกมาตีแล้วอัลฟาเขารับปากว่าประมาณอาทิตย์นึงถ้าขึ้นเทียโกเดี๋ยวตีเราเลย50ใบส่วนเทียก็คือ มาลืน12ใช่ปะ
อ่า
13
อ่า
13
โอเคแล้วสมมติว่าอีกสามวัน อีกสามวันนะ
อ่า
ไอเราตีกับใครนะเทีย
อ่า เทีย
อืม
ปั๊บ
ดีเดียว
เออแล้วก็อีก5 วันไอแก๊งอาฟาขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ตี 50ใบ
อ่าฮะ
เออ
อ่า
เออโอเค อืม อันนี้รามช่วยสัก5 ล้าน10 ล้านถูกต้องไหม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ่าจริงนะ
เอ๊ะพี่คนรวยอ่ะเอ๊ะ
จริงนะ
จริงจริง
จริงนะนั้นขอเอาตังค์ก่อนเลยตังค์ก่อนเลยตังค์ก่อนเลย
อาจจะไปอะไรไป ไม่ฟังพี่ฟังไป
ไม่ขอ 5M พอ5M พอจริงๆ 5M พอเลย
ไม่พี่ฟังก่อนภายใน5 วันเนี้ยถ้ามันขึ้นเทียโกพี่มาตังที่ร้านไปเลย5 ล้านอะ
ไม่หมายถึงว่าเนี่ยไงจะไหนก็จะมีรี่แล้วขอ 5M ช่วยแก๊งป่ะมัน
ไม่พี่จะล่วงหน้าทำไมล่ะเอาพี่เกตโอ้ตอนนี้ผมก็ต้องหมุนเนาะ
เออแค่ 5M เองเองมีตั้ง30M อ่ะช่วยแก๊ง
มันใช้กู้ใช้อะไรใช้ปล่อยใช้กู้พี่ฟังอามนะ
อ่า
ถ้าไอ้แก๊งอัลฟาขึ้นมาภายใน5 วันเนี้ยโกอ่ะพี่เอาลามไปเลย 8M ให้อ่ะ
เย้พี่แกดูดิเย้คนหล่อพี่แย่หล่อจัด
8M เอาเลย
แล้วถ้าไดเอ็กขึ้นมาอีกอ่ะ
แล้วอีกก็ได้ 5M พอมั้งเพราะว่ามันน้องมันไม่มีประสบการณ์อ่ะ
อ่าก็เป็น 13M ทั้งหมด
โอเค13M ถูกต้องปะ
อืม
ภายใน5 วันนี้นะ
แต่เทียได้ตีคือแน่ๆคือวันสองวันคือเขาตีแน่ใช่ไหม
ตีแน่พี่ตีแน่
ใช่ใช่ใช่ 30ใบ
ให้เขามาเลยไหมล่ะผมโทรคุยให้เขามาเลยไหมล่ะพี่
เออให้เขาโทรมาเลยโทรมาเลย
มาทำสัญญาไปไปไป
ไม่กับใครป้าพี่กับเทียเหรอ
โทรหา
ใช่ใช่
อ๋ออันนั้นน่ะรอเก็บโจทย์เหรอ
อืมฮัลโหลครับ
ป้าช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยหนาวเลยเนาะน่าจะช่วงหน้าร้อนอยู่ป่ะ
ฮัลโหลครับเดี๋ยวมานี่หน่อยได้ไหมครับมาสภาหน่อยเดี๋ยวมาคุยกับ
ช่วงนี้หน้าร้อนดิ
พี่เกตหน่อยครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
บอกทำสัญญาทำสัญญาทำสัญญา
ได้ครับ
ครับได้
เขากำลังมาพี่
ไปเก็ตตีสักตี4 ทุ่มไหมพี่ หลัง4 ทุ่มไหมจะได้ยาวๆเลย น่าจะ
ไม่เอา
ทีเดียวจบ ว่าเทียเขาไม่หนีนอนหรอกมั้งเอาจริง
แจ็คมา6 โมงมันก็ตีประมาณ2 ทุ่มรี2 ทุ่มก็ได้
ๆเออก็ได้ก็ได้
อืม
แต่ตำรวจเยอะหน่อยนะแต่ก็โอเคได้มันอยู่ แต่ไอเอ็กอะมันเงียบๆจัดเลยนะพี่เกต บอก มันแทบจะไม่ตีกับใครเลยมันหมกตัวมันของเยอะนะไอเอ็กอะ
ไม่ ไม่มันไม่หมดมันไม่หรอกมันใช้หนี้ใช้อะไรกันมันก็เพิ่งโดนไอ้ใครตีอัลฟาตีมาตอนนู้นไง
โอ้ยใช้นี่อะไรพี่เมื่อ2 วันที่แล้วมันยังเอานี่ไปกับแม็กกระสุน 1,100แม็ก
แล้วไปคุยยังไงอ่ะคือทำไมเขาถึงแบบขึ้นเทียโกทำไมแต่เขามาตี ไปคุยยังไง
ก็ไปคุยนี่แหละคุยจิตวิทยาเล็กน้อยคุยดีๆนะ
คุยดีๆพี่คุยดีๆ ไม่ได้ไปบีบเขานะ
อืม แบบว่าเห็นหาประสบการณ์อะไรเงี้ยถ้าเล่นก็ไม่ได้ยามาวุธไม่ได้อะไรก็เล่นตามอารมณ์เกมไม่ได้เครียดแค้นอะไร เหมือนเทียก็คุยประมาณนี้แหละคุยปกติอ่ะให้เขาเกรงใจเฉยไม่ได้ให้เขาเกลียด ไม่ได้ให้เขากลัว คุยดีๆมันก็คุยดีอะถ้าคุยดีๆมันไม่เล่นไง
จิตวิทยาเฮียของแม่งวะ
อืม โอเค
จิตวิทยาคุยอะไรเฮียโดน
ได้มันน้อย 30ใบนิดเดียวเอง
เขาเล่นอยู่เลย
แต่รู้ใช่ไหมว่ามีปัญหากับ AMD อยู่มาตอนเย็น
รู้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  พอรู้รู้มาบ้าง
ทำไมอ่ะพี่
จริงว่า
ไม่มันก็ 30ใบเราก็30ใบเนี่ยไม่เป็นไรเลย
จริง ไม่จริงๆกูกะว่าจะตี SMD ก่อนนั่นน่ะ
อืม
จำมันอีกเหรอ
ก็นี่ไงก็ ไอเรื่องไออัลฟาเดี๋ยวว่างก็ได้เอาจริงมันก็ยังไม่รีบขึ้นเพราะว่ามันบอกว่าขอเวลาก่อน มันพูดเชิงเชิงรามบอกว่าประมาณ2 อาทิตย์ได้ไหมรามพูดอย่างเงี้ยมันบอกว่าเดี๋ยวบอกอีกทีว่า2 อาทิตย์ได้ไหมมันพูดอย่างเงี้ย
อืม
รามว่านู่นอ่ะเกือบครึ่งเดือนอ่ะอัลฟานะส่วนไอ
อืม
เดโมนิเชียนก็สักพักเลยอ่ะคิดว่านะ
ใช่มันของเขา28เองพี่
พรุ่งนี้เดี๋ยวให้คำตอบ อืม โอ้ย8เอง
ก็คือที่ขึ้นเทโกมาคือต้องมาตีกับเราที่ไปคุยนะ
ใช่ไม่คือถ้าเราเป็น
ไม่ไม่ไม่คือเขาเอาง่ายพี่ฟังนะก็คือถ้าเกิดเขาขึ้นเทียโกเขาไม่ได้มาหาเราพี่คือเรา
อืม
เราต้องไปหาเขา
ทำสัญญาเขาใช่ถ้าขึ้นเทียโกเราไปหาเขาได้ก็คือ
อืมอืม
เราอยากตีตอนไหนเราก็ไปตีอ่ะประมาณนั้น
คุยกันแล้วก็สิบใบ ใช่อยากตีตรงไหนก็ไปตีแค่นั้นแหละไม่อัลฟาคือตัดไปเลยพี่ไม่มีอะไรหรอก
อืม
ใช่ใช่ใช่
ไม่นะแต่ถ้าเป็นพี่พี่เป็นอัลฟาแล้วพี่จะขึ้นมาทำไมถ้าขึ้นมาจะมาตีกับเราจริงปะ
เออถูกต้อง
เออ แทนที่มึงจะบอกเขาว่าภายในอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ขึ้นเทียโกมึงตีหรืออะไรประมาณนี้ปะ แต่ถ้ามึงบอกถ้าขึ้นเทียโกมาตีกับมึงแล้วใครจะขึ้นมา
รามโง่ไง
เป็นกูกูก็ไม่ขึ้นกูจะขึ้นทำไมล่ะ
อ้าวถ้าเป็นถ้า อ่ะถ้าเป็นแบบ ไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นลำก็พูดเชิงว่าเออได้ประสบการณ์ไงใช่ไหมล่ะ
อ่ะ ไม่กูเข้าใจอ่ะสุดท้ายอ่ะเป็นมึงอ่ะมึง tier ธรรมดาแต่มึงจะขึ้น tier Gold มาตีกับแบบไดมอนด์เฮดอย่างเงี้ยแล้วมึงจะขึ้นมาปะ
อือหือ มันก็คิดได้สองมุมไงถ้ามันอยากได้ประสบการณ์มันก็ขึ้น
อ่าอ่า ใช่แต่ถ้าคิดในมุมมึงที่มึงแบบไม่ค่อยมีของมึงอยากเล่นเล่น
จิตวิทยาพี่ไม่รามจิตวิทยาพี่เกตพี่
มึงอยากเล่นเล่นเล่นกับแก๊งที่มันไม่มีของมากกว่ามึงมึงอยากเล่นแก๊งที่มีของมากกว่ามึงล่ะอันนี้คือแบบในความรู้สึกมึง
เออเดี๋ยวพิจารณาบอก
เอ้ย
อ่ะก็ของน้อยกว่า
เออแล้วมันจะขึ้นเหรอมันไม่ขึ้นเลยเหมือนกับมึงบังคับมันถ้ามึงถ้าขึ้นมาคือเป็นกูกูก็ไม่ขึ้นอ่ะอันนี้จริงๆอ่ะ
พี่เกต เทียเขามาแล้วพี่เทียเขามาแล้ว
ไปไป
โอเค
มันก็เหมือนเราทำสัญญาไว้ถ้ามันขึ้นตอนไหนเราก็ไปเอามันตอนนั้นไง
คุยเลยพี่พี่เกตคุยเลย เอาเลยพี่
เออ ฮัลโหลครับอันนี้ใครเนเน่เหรอ
ครับ ผมไทเลอร์ครับและนี่เน่เน่ครับครับ
อ๋อไทเลอร์เหรอ เนเน่ไหนไหนควักปืนให้พี่ดู